สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันคันปากจ้า
เต๋าทีวีพูค่ะ
ชโอเอกภพครับ
นะคะช่วงแรกช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยโซโซโน่นะคะช่วงนี้น้ำหนักลดลดลดลงกันเยอะนะคะเพราะว่าเดินจ็อกกิ้งเนี่ยอุณหภูมิในประเทศสี่สิบองศาสามสิบเก้าเริ่มต้นที่สามสิบแปดนะคะ
อ่า อืม
ยิ่งออกกำลังกายเหงื่อก็ยิ่งแตกนะคะมันก็ต้อง burn เผาผลาญไขมัน
เดี๋ยวก็จะเป็น heat stroke ตาย
ไม้แล้วก็เดินแบบโอ้แต่เย็นๆก็ไม่ไหวนะเย็นๆก็ยังร้อนอยู่นะคะก็ก็ต้องมีตัวช่วยด้วยนะคะออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ก็กินโซโซโน่ด้วยเพราะว่ามันมีทั้งพรีไบโอติกซินไบโอติกและก็โปรไบโอติกสารสกัดนำเข้ามาจากญี่ปุ่นและก็สหรัฐอเมริกาคัดเลือกแต่ละมื้ออาหารว่ามื้อแต่ละมื้อเนี่ยควรจะเข้าไปในร่างกายเท่าไหร่แล้วก็ขับออกมาอะไรที่มันเกินไปนะคะโดยเฉพาะคนที่เขาเป็นต้นคิดเนี่ยนะคะนั่นก็คือพี่ขวัญกับน้องต่อลูกชายเขานะคะน้องต่อเนี่ยเมื่อก่อนร้อยกว่าโลนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ลดเนี่ยก็จะมีโรคใหญ่โตมาหาสองโรคไม่เบาหวานก็ความดันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลดด่วนนะคะ
ครับ อืม ครับ เออ ครับ
ก็ลดไปจากร้อยกว่าโลเหลือหกสิบโล พี่เต๋าเนี่ยนะคะก็เคยไปปรึกษาคุณหมอท่านหนึ่งเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของยาลดน้ำหนักที่ดังที่สุดในประเทศไทยคุณหมอพูดเลยต่อให้คุณกินยาหรือผลิตภัณฑ์ดีขนาดไหนถ้าคุณไม่ช่วยเราเนี่ยเช่นการจ็อกกิ้งออกกำลังกายหรือเดินเนี่ยนะคะ
อืม
ยังไงก็แล้วแต่คุณก็จะกลับมาอ้วนแต่ถ้าสมมุติว่าคุณกินอย่างโซโซโน่เข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะแล้วคุณเดินจ็อกกิ้งออกกำลังกายเหมือนที่น้องต่อเขาทำกับคุณแม่เขาเนี่ยนะคะ มันจะลงแบบทวีเท่าทวีคูณแต่อันนี้มันจะลงแค่โลสองโลมันก็จะเป็นหกโล
อืม ครับ
นะคะเพราะมันได้ burn ออกไปด้วยและได้ขับถ่ายออกไปด้วยนะคะวันนี้โซโซโน่ได้รับการตอบรับดีมากน้องต่อคุณแม่ก็ตะเวนออกรายการแฉแต่เช้านะคะ รายการพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็อีกหลากหลายรายการนะคะบอกเล่าเรื่องราวดีๆในการลดน้ำหนักที่ปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องนะคะ
อืม
วันนี้เรามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งกล่องเหลือเพียงกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับและมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องกับโซโซโน่เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะเพราะคลอสนี้ครับเป็นคลอสที่น้องต่อทานแล้วก็ลดนะฮะมีเคล็ดลับจากพี่ขวัญและน้องต่อลดยังไงให้ควบคู่การปรับอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
สนใจรีบติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับที่โซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมจะโทรที่เบอร์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่นั่นเองจ้า
อ่า
มาในช่วงแรกนี้นะครับไปดูลีน่าจังดีกว่าเสียใจตกเป็นเหยื่อทำให้คนอื่นดังนะฮะแต่ตัวเองโดนด่านะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เกิดดราม่าการดึงวิกผมของแพรรี่ไพรวัลย์นะฮะจนกลายเป็นกระแสข่าวใหญ่ข่าวโตกันเลยทีเดียวนะฮะหลายคนก็ให้ความสนใจและวิพากษ์วิจารณ์กันกับการกระทำของลีน่าจังนะฮะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสที่เกิดขึ้นพร้อมกับยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตัวเองนั้นเป็นเหยื่อนะฮะ
เป็นเหยื่อแม่เป็นเหยื่อ
เออนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะมีการเตรียมกันไหม หรือว่าอะไรยังไงไหมถามไปแบบนี้นะฮะแม่บอกว่าดิฉันเป็นเหยื่อค่ะเป็นเหยื่อเพราะว่าตอนที่เล่นกันเนี่ยเราเป็นแขกรับเชิญเราไม่ได้เป็นเจ้าของรายการเขาบอกว่าเป็นภาพ
ค่ะ
พี อาร์ ฉันไม่ได้ทำพวกคุณทำค่ะเพราะฉันถูกเชิญไปในฐานะแขกรับเชิญและขณะที่ฉันแต่งหน้าอยู่เนี่ยยังแต่งไม่เสร็จเลยมดดำกับแพรรี่และทีมงานเดินเข้ามาสิบกว่าคนมีทั้งมือถือและก็กล้องใหญ่เข้ามา
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ได้ถ่ายไปตอนนั้นนะฮะแต่คลิปนั้นเนี่ยไม่ได้ออกสู่สายตาสื่อหรือโซเชียลเพราะมีแต่คลิปที่เขาตัดต่อเพราะฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนถ่ายเป็นคอนเทนต์ของพวกเขาแต่เป็นคลิปไลฟ์สดก็อืมเนี่ยอย่างที่บอกไปมันมันไลฟ์สดไงไม่ได้ไป edit กันไง
ค่ะ
อะไรไม่ว่าจะทำอะไรคุยอะไรมันก็ออกในไลฟ์สดหมดนะฮะก็พวกเขาทำไม่ใช่ดิฉันทำดิฉันไปในในฐานะเนี่ยแขกรับเชิญ
ค่ะ ค่ะ
และก่อนหน้านั้นเนี่ยลีน่าจังได้มีการไลฟ์ชี้แจงบอกกรณีที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะฮะพูดในรายการข่าวใส่ไข่ว่าถ้าเธอมีพฤติกรรมแบบนี้จะถูกแบนลีน่าจังปฏิเสธว่าไม่จริงสื่อใหญ่ๆช่องดังๆก็รักฉันเหมือนเดิม
เออ
ยืนยันว่าที่ทำไปมันคือการแสดงเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
เออและหลังจากที่จบสัมภาษณ์เนี่ยแต่อารมณ์เหมือนยังยังไม่จบนะฮะ
นะคะ ค่ะ
เออเมื่อลีน่าจังเนี่ยได้เห็นโพสต์ของแพรรี่นะฮะแพรรี่ไพวันเนี่ยบอกว่านักข่าวที่สัมภาษณ์อีป้าอยู่เนี่ยช่วยดึงหนังหัวมันแทนดิฉันที
ค่ะ เออ
แล้วบอกว่าดิฉันฝากมาเพื่อเป็นการแสดงคืนนะ
เออ
หลังจากนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในคลิปจะเป็นยังไงจากที่แม่ลีน่าจังให้สัมภาษณ์อยู่แล้วเห็นโพสต์ของแพรรี่ไพวันปุ๊บ
ค่ะ
ไปดูกันนิดนึงครับว่า
ค่ะ
อารมณ์นั้นเป็นยังไงจ๊ะ
ช่วยดึงหนังหัวมันแทนดิฉันที แล้วบอกว่าดิฉันฝากมาเพื่อเป็นการแสดง ใครจะดึงยินดีค่ะ มีไหมคะ ไม่มีฉันดึงเองค่ะ
เออ
นี่ค่ะ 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 นี่ นี่ไง ดึงเลย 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 นี่เลย
เออเออ
นี่เลย นี่เลย
เออ
เป็นการแสดงนะคะ เพราะว่าไม่มีสื่อมวลชนท่านใดกล้าดึงดิฉันก็เลยดึงตัวเองเลย
เออเออ
ดึงอย่างนี้เลย ดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้เลยนี่ เจ็บไหมคะ
เออ
นี่ไง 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 เห็นหรือยังแพรรี่แพรรี่ยังเพราะว่าไม่มีใครกล้าดึงกูเลยดึงตัวกูเองเลยหรือมึงจะมาดึงตรงนี้ก็ได้กูให้ดึง
นั่นเลยนะได้เป็นเหยื่อ นี่คือเหยื่อ เออฉันคือเหยื่อ
เออบอกนักข่าวก็ถามว่ามีโอกาสจะถอนแจ้งความไหมแม่ลีน่าก็บอกไปว่าแพรถ้าให้แพรรี่มาขอโทษแล้วก็ไม่ต้องโพสต์ด่าฉันอีกเนี่ยก็อาจจะมีแบบก็คงจะถอนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
นะคะมันถอนไม่ได้นะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าถอนได้ไหมไม่แน่ใจนะคะ มันรู้สึกว่าแจ้งดำเนินคดีจนถึงที่สุดไปแล้วอะ
อืม
นะคะ คือเรื่องราวเนี่ยนะคะจริงๆแล้ว พูดกันตามตรงเนาะพี่ก็เห็นคลิปเบื้องหลังหมดแล้วนะคะก็ ก็ถ้าเขาขอโทษไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ต้องจบนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า คือบางทีเนี่ยกระแสสังคมแล้วเขาเข้าใจนะคะเขาเข้าไปไปด่าไปขู่ฆ่าเขาไปขู่ทำร้ายเขาอย่างเงี้ยเขาก็กลัวเขาก็อยู่ห้องคนเดียว เขาก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะไม่งั้นมันก็ไม่จบนะคะ ก็ค่อยๆคุยกันค่ะนะคะเพราะว่าวงการบันเทิงนะคะมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนะคะมีทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีดีกันแล้วก็กลับไปทะเลาะกันแล้วก็กลับมาดีกันก็เยอะแยะมากมายตลอดยี่สิบกว่าปีที่พี่เต๋าอยู่มานะคะมันไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูที่ถาวรนะคะเปิดใจให้กว้างกับการชมข่าวบันเทิงมองข่าวบันเทิงให้เป็นบันเทิงอย่ามองข่าวบันเทิงให้เป็นการเมืองนะคะอืม
ครับทางด้านของแพรรี่เองก็ฟาดกลับเหมือนกันนะฮะฟาดบอกว่าความหนาผิวหน้าคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะ
อืม
ด้านแพรรี่เองยังคงโพสต์นะผ่าน Facebook ต่อเนื่องระบุว่าคนแก่บางคนเนี่ยมันแยกพฤติกรรมจันไลส่วนตัวกับการแสดงไม่ออกจริงๆเหรอคะถึงแม้นะจะเอาสิ่งที่มึงทำกับกูไปเปรียบกับการดึงผมของตัวมึงเองต่อหน้านักข่าวไม่ได้หรอกนะคะ
เออ
มึงต้องเข้าใจว่าระดับความหนาในชั้นผิวหน้าของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อืม
กูเท่ากับกูกูไม่เท่ากับมึงค่ะอีป้าจบนะฮะ
อืม นะคะ
เออไม่ใช่ว่าดิฉันไม่อยากจบนะคะแต่ตราบใดที่สื่อยังให้พื้นที่กับคนแบบนั้นทั้งออกรายการทั้งตั้งโต๊ะแถลงข่าวปล่อยให้พูดอะไรที่เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนดิฉันก็จำเป็นต้องโพสต์ตอบโต้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะ
อืม
ดิฉันขอยืนยันว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความยินยอมหรือความสมัครใจของดิฉันไม่ใช่การแสดงหรือการโปรโมทอะไรนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นเรื่องของรายการที่ดิฉันถูกกระทำอ่ะของการที่ดิฉันเนี่ยถูกกระทำให้อับอายโดยอีมนุษย์ป้าที่ไร้มารยาทนั่นเองนะฮะ
ค่ะนะคะ
อืมอันนี้ก็โพสต์ฟาดกลับไปหลังจากที่แม่ลีน่าจังกระชากหัวตัวเองโชว์สื่อ
ก็คิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้ก็คงต้องจบที่ศาลนะคะอืมนะคะให้ศาลตัดสินแล้วกันค่ะนะคะ
ครับ อืมนะครับอ่ะพูดถึงแม่ลีน่าจังเห็นเมื่อวานนี้นะฮะ
ร้อนว่ะ
แม่โพสต์ ยุค วาย ทู เค เห็นโพสต์รูปแม่ลีน่าจังสมัยก่อนด้วยนะฮะ
ร้อน คุณแม่
กี่สิบปีนะ
วาย ทู เค คือเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย
ไม่ใช่ที่แม่ลงอ่ะคือปีปีมาแล้ว
ก็คือหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก้าวเข้าสู่สองพัน
อืม อ่า
อืมมันเป็น วาย ทู เค
อืม
วาย ทู เค มันเป็นระบบคอมพิวเตอร์
อืม
เขากลัวว่าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะล่ม
อืม
เพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์มันตั้งแค่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
เพราะว่าเพราะถ้าเกิดเป็น สองพัน เนี่ยมันจะต้องเป็นศูนย์ศูนย์ไง
อืม
มันเขากลัวว่าระบบจะล่มจริงๆระบบมันไม่ได้ล่มอะไรหรอกมันก็แค่เป็นประเด็นมันก็เป็นแค่ panic ที่คนเขาตอนยุคนู้นเขาก็ก็ไม่ได้กลัวอะไรกันมากหรอกเขาก็เขาก็บอกแล้วว่าข่าวมันก็ออกแล้วว่าแก้ไขได้ไม่มีปัญหา
อืม
นะคะเหมือนสมัยก่อนที่แม่เล่าให้ฟังจำได้ไหมเพราะว่าแม่เล่นโปรแกรมเพิร์ดเก้าแปดนั่นแหละเก้าแปดแล้วพอมันเก้าเก้าเก้าพอเก้าเก้าจะไปสองพันเนี่ยมันจะเป็นระบบ
อืม
วาย ทู เค
เออเนี่ยนะฮะเห็นแม่ลงแม่รูปแม่ลีน่าจังสมัยขายแบบว่ายังสาวยังสวยอยู่นะแต่งแซ่บจ้ะ
นะคะ ยุคสองพันยุคสองพัน
<coughs> มีคนมาแซวบอกป้าคนนี้เนี่ยเหมือนอัมพาภูสิทธิ์
เออนะคะ
สาวประตูน้ำนะฮะบางคนบอกสาวคูราคาโอนะฮะเออ
อืม เออคุณราคาโอ
เออ บอกว่าตัวตึงประตูน้ำเออ
เออนะคะ
นี่บอกว่าป้าคู่กรณีทิศท่าทองใช่เปล่าครับเจ๊นะฮะเออ
เออนะคะคือยุคสองพันเนี่ยนะคะการแต่งตัวแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะเป็น millennium นะคะทรงผมก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งคือเห็นปั๊บคนที่เกิดทันยุคนั้นเขาจะรู้เลยว่าเป็นยุค
อืม
วาย ทู เค
เออ
นะคะเห็นกันปั๊บก็มันจะมีผมลากไส้นะคะยุคที่แบบว่า
อ่า
มือถือเอ้ย ไม่ใช่มือถือมือถือมีแล้วแต่มันยังเป็นรุ่นขาวดำ
อืม อืม
นะคะยังเป็นรุ่นขาวดำเล่นเกมงูกินกินอะไรนะ งูกินหางอ่ะเออนะคะตะเตสนะคะอะไรพวกนี้ค่ะมันก็เป็นยุคอีกยุคหนึ่งอีโอมทันนี่ไหมอะ
อืม อืม อะไร
โทรศัพท์บ้านที่เอามาทำมันเป็นโทรศัพท์มือถืออะ
อืม
พี ซี ที
ไม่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 
ไม่ทันเนาะ
ไม่ทัน
โอ้นะคะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะยุค วาย ทู เค นะคะ
อืม
สนุกสนานดีค่ะ
ครับ
หน้าก็จะแต่งเลอะๆลอยๆยุคนั้นก็ยังไม่ค่อยมีศัลยกรรมหนักๆเหมือนยุคนี้คือคนจะทำศัลยกรรมยุคนั้นก็ต้องดูดีๆเพราะว่าตอนนั้นหมอยังไม่เก่ง
อืม อืม
หมอยังเรียนอยู่ <laughs> หมอยังเรียนอยู่ปีหนึ่งในยุค วาย ทู เค
อืม
นะคะหมอเก่งๆก็ยังยังเรียนอยู่เมืองนอกหมดนะคะยังไม่กลับมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุคฉีดหน้า
อืม
เออนะคะเป็นยุคฉีดหน้ายุคซิลิโคนนะคะหมอเก่งๆยังเรียนไม่จบโรงพยาบาลดังๆก็รู้สึกว่ามีโรงพยาบาลเดียวนะคะ <laughs> โรงพยาบาลเดียวเท่านั้นแถวอ่านู่นน่ะอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ต้องนั่งรถเมล์ไป นะคะอืมนะคะสมัยก่อนเขาทำจมูกแล้วก็ต้องไปต้องไปทำโรงพยาบาลนั้น
ครับ
นะคะหรือว่าใครจะทำนมแปลงเพศอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปทำโรงพยาบาลนั้นนะคะแล้วเขามีประกวดนางงามโรงพยาบาลด้วยนะคะ
อืม
ขึ้นบิลบอร์ดเลยนะมึง
อืม
นะคะ
ครับ
<laughs> นะคะก็เป็นยุค วาย ทู เค จริงๆเมื่อคืนเขาลงกันเยอะเลยนะมีน้องๆพี่ๆดีเจหลายคนเขาก็ลงกันนะคะเราก็บางคนก็ เป็นยุคนั้นโอ้โหหน้ามันก็จะมัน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 เป็นกล้องมือถือรุ่นเก่าอะนะคะเป็นกล้องมือถือรุ่นเก่าแล้วก็ยังเป็นใช้เป็นกล้องไอ้เนี่ยกล้องถ่ายรูปเออกล้องฟิล์มอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ามันก็จะแบบว่าเออหน้าสไปค์คอโคก
ฟิล์ม อืม
หน้าลอยนะคะและเป็นยุคที่หลายคนจัดฟัน นะคะเพราะว่ามันต้องจัดฟันศัลยกรรมที่แบบว่าดูแพงสุดตอนนั้นก็คือการจัดฟันนะคะมันก็ยังทำกันได้เด็กๆก็จะจัดฟันกันนะคะโอมก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะที่โอมลงอ่ะ
อืม ใช่ใช่
ยังเป็นหัวโปกกะโหลกไขว้อยู่เลยอ่ะ
ยังแบบ
มันเด็กอยู่เลยอ่ะเออแต่รันอีรันเนี่ยเขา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 อยู่คาบเกี่ยวพอดีเลยนะ
เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น อืม
ทรงผมหน้าตานี้ยุค วาย ทู เค
อืม
ยุคแบบว่าใช้อะไรนะแบล็คเบอร์รี่ใช่ไหม เออแบล็คเบอร์รี่มึงทันแบล็คเบอร์รี่ป่ะ
ทันดิ
ทันใช่ไหม
ไม่ทันได้ไงล่ะ
เออนั่นแหละนะครับแบล็คเบอร์รี่เดี๋ยวนี้หายไปไหนแบล็คเบอร์รี่
อืม มันก็ไอโฟนมาแซงมาแล้ว
เออนะคะกูยังเก็บไว้เครื่องนึงเอาไหม
อืม <laughs> ไม่เอา
หรือให้แม่เดี๋ยวแม่ให้ไปใช้
ไม่เอา
แชทกับคนเอ่อใช้แบล็คเบอร์รี่ด้วยกันขอได้ขอพินเหรอ
อ๋อ เขาพิน
ขอพินเดี๋ยวนี้ขอไลน์แล้วนะเออยุคมันเปลี่ยนจริงๆนะยุคพอแต่ละปีมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปพอเราก็กลับมาดูแล้วมันก็ตลกไงพอเห็นทรงผมแล้วรู้เลยเนี่ยยุค
เออ
วาย ทู เค
อืม
นะคะ
ครับ
อืมตอนนั้นตอนที่เก้าเก้าเข้าสองพันเธอรู้ไหมว่าแม่อยู่ที่ไหน
ที่ไหน
บาเก
เออ
<laughs> แล้วก็พอมันห้าสี่สามสองน้องๆกระเทยก็เฮกันเนาะกูคิดในใจฉันมาทำอะไรที่นี่
อืม <laughs>
เดินนกกลับบ้านด้วย
เออ
เอาฮะนะครับเป็นยุคอดีตที่หลายคนก็จดจำนะครับยุคที่หลายคนก็มีแฟนสวยมีแฟนหล่อกันในยุคนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีความสุขกันนะคะได้เห็นยุคเก่าๆกันต่อไป เดี๋ยวนี้ยุค เก้าสิบ มันก็มานะแล้วก็เป็น วาย ทู เค นะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นยุคยุค สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง ต่อไปนะคะมันก็จะแต่นี่ยังไม่เห็นยุค แปดสิบ อาจจะ เจ็ดสิบ มาเพราะว่า แปดสิบ เจ็ดสิบ ตอนนี้อายุเยอะแล้ว
ครับ
ห้าหกสิบหมดแล้ว อยู่ไม่รอดแล้วบางคนก็ตายไปแล้วนะคะยังเหลือแต่พวก วาย ทู เค ยังไม่ตายนะคะเพราะวาย
ครับ
ทู เค ยัง สี่สิบห้า ห้าสิบ กันอยู่เลยนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน่ค่ะปลอดภัยนะคะเพราะว่ามีพรีไบโอติกซินไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกน้องต่อนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคุณผู้ชมนะคะร้อยกว่าโลยังลดเหลือหกสิบโลได้คุณไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ลดได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าคุณภาพสินค้าตัวนี้นำเข้าสารสกัดมาจากต่างประเทศหลายตัวนะคะวันนี้ใครอยากจะลงแบบปลอดภัยก็ต้องช่วยกันออกกำลังกายด้วยเดินเบาๆจ็อกกิ้งเบาๆยังไงก็ผอมค่ะ
ครับ
ผอมแน่นอนกับโซโซโน่ค่ะ
วันนี้หนึ่งกล่องเลยนะครับเหลือกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับและวันนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ร้อน
บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์แอดด้านล่างได้เลยครับโซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code รวมไปถึงนะครับโทรได้ที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่ครับ
อ่ะพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ